ท่านกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตาในวันนี้ หากคำทำนายใดดี ขอให้เป็นดั่งพลังใจ หากคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดี ขอให้ใช้เพื่อเป็นการเตือนสติ และใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วย เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี เราจะมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีว่า ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ดวงการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และความรักนั้นจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่น ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาทางด้านการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะต้องระวังและใช้สติในการดำเนินชีวิตด้วย ความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำสิ่งใดด้วยความรักความใส่ใจ สิ่งนั้นจะตอบแทนกลับมาเป็นความสำเร็จที่งดงาม คนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลาย ต้องบอกว่าในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่การงานอาจจะยุ่ง การงานอาจจะเหนื่อยสักหน่อย เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้น มีความคิดริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ และเริ่มต้นลงมือทำใหม่ๆ พร้อมกับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในเรื่องของการทำงาน การทำสิ่งต่างๆ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เรื่องของการทำงานนั้น การทำงานทำสิ่งใดในช่วงนี้ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ คนรอบข้างเป็นอย่างดี เป็นช่วงเวลาที่เรื่องการงาน หรือเรื่องของการทำสิ่งต่างๆ บางครั้งเราอาจลงมือทำสิ่งนั้นด้วยตัวเราเองเพียงลำพัง คนเดียวไม่ได้อาจต้องพึ่งพากำลังที่มาจากผู้คนอื่นด้วยเช่นกันในเรื่องของการทำงาน ในช่วงนี้ต้องบอกว่า ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ จะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรือง เป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการมีเกณฑ์ได้ขยับขยาย หรือเป็นช่วงเวลาที่มีหุ้นส่วนดี พาร์ทเนอร์ดี หรือว่าได้รับข้อเสนอดีๆจากธุรกิจ รวมถึงมีเกณฑ์ได้คนดี มีฝีมือ มาร่วมงาน แต่ต้องระวังในเรื่องของการเจรจา หรือว่าการทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ต้องดูในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆให้รอบคอบ ระวังเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างที่นำพาซึ่งความเสียหาย ในเรื่องของการทำงาน ถ้าเป็นคนค้าขายในช่วงนี้ ต้องบอกว่าการค้าขายดีมีกำไร โดยเฉพาะคนค้าขายเกี่ยวกับพืชผลต่างๆ การเกษตร การค้าขายจะดี คนทั่วไปค้าขายดีไม่น้อยหน้า จะมีออเดอร์เยอะ มีเกณฑ์จะปิดการขายล็อตใหญ่ได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือต้องตรวจดูให้ดี ในเรื่องของบัญชี ระวังในเรื่องของการโดนหลอก โดนโกง โดนเอาเปรียบได้ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ หรือว่าพนักงานบริษัท หรือเป็นลูกจ้างอาชีพอื่นๆที่นอกเหนือจากที่กล่าวมา เป็นช่วงเวลาที่การงานดี มีเกณฑ์ได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในฝ่ายอาชีพที่ทำ ต้องระวังในเรื่องของการผิดใจกันกับคน ผิดใจกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าระวังในเรื่องของการมีความผิดพลาดที่มาจากการสื่อสารกับผู้คน ต้องระวังให้ดีในช่วงนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสทั้งหลาย ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีท่านใด กำลังสมัครงาน กำลังหางานในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ต้องบอกเลยว่า สมัครงานมีเกณฑ์มีโอกาสได้งาน ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูดวงชะตาทางด้านการเงินกันบ้าง ว่าในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไร ดวงการเงิน การเงินคล่องตัว การเงินดี การค้าขายก็เรียกได้ว่า การค้าขายดีมีกำไร คนที่ลงทุนอะไรไป ลงทุนอะไรไว้ จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมา เป็นที่น่าพอใจ แต่ต้องลงทุนด้วยความรู้ความเข้าใจ ไม่อย่างนั้นให้ระวังในเรื่องของการโดนหลอก โดนโกง คนพฤหัสบดีทั้งหลาย เตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเรื่องผิดใจกันกับคน ในเรื่องของการเงิน หรือว่าโดนเบี้ยวหนี้ได้ ให้ใครยืมเงิน เตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคน เพราะเรื่องเงินเป็นเหตุในเรื่องนี้ เรื่องเงินเงินทองทองต้องบอกว่ายังเป็นช่วงเวลาการเงินดี การเงินคล่องตัว เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง มีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ รวมไปถึงกำลังตั้งใจอยากจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง ก็มีโอกาส หรือว่ามีข้อเสนอดีๆเข้ามาในดวงการเงิน สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่ง คือเตือนให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินตามอำเภอใจ ทำให้หลายๆครั้งการเงินที่แม้แต่จะดี แม้แต่จะคล่องตัว มีเงินพอใช้ ไม่มีเงินเหลือเก็บ ดวงการเงินผ่านไป มาดูดวงทางด้านโชคลาภกันบ้าง ว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น จะมีดวงโชคลาภเป็นอย่างไร สำหรับดวงโชคลาภของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีในช่วง สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงโชคลาภนั้นต้องบอกว่า ดวงโชคลาภไม่ดี แต่ในความไม่ดีมีเรื่องที่ดีซ่อนอยู่ด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าในช่วงนี้ดวงอับโชค ฉะนั้นถ้าเสี่ยงโชคไม่มีโชคลาภ ถ้าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวเงิน มีเรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องโชคลาภมาเกี่ยวข้อง มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งนั้น คนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลาย พลังงานด้านบวก พลังงานดีๆ ที่ส่งเสริมในเรื่องของอำนาจและบารมีนั้น หมายความว่าคนเกิดวันพฤหัสบดี แม้แต่ไม่มีโชคลาภ แต่มีเกณฑ์จะมีลาภลอย ที่มาจากคน ที่มาจากอำนาจบารมี นำพามาให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ แนะนำจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ไม่แนะนำหรือเอาแค่พอหอมปากหอมคอ ก็พอ และถ้าใครอยากจะเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญ ด้วยการทำบุญกับผู้ยากไร้ ทำบุญกับผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส คนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลาย จะเสริมดวงชะตาของท่านได้ดี โชคลาภก็เป็นไปตามบุญวาสนาของแต่ละคน แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นใครทำบุญทำกุศล สะสมมาเมื่อถึงเวลาจะมีเกณฑ์มีโอกาส มีโชคลาภได้ สิ่งที่เราทำได้คือ หมั่นทำความดี หมั่นสะสมบุญบารมี คนเกิดวันพฤหัสทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจงเลือกวิธีทำบุญตามที่วิธีท่านนั้นถนัดและก็แล้วก็เหมาะกับกำลังของตัวเราเอง อย่าทำบุญเกินกำลัง ไม่อย่างนั้น แทนที่จะได้บุญ อาจจะเป็นได้บาปแทน ดวงโชคลาภผ่านไป เรามาดูดวงทางด้านสุขภาพกันบ้าง ว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงสุขภาพเป็นอย่างไร สำหรับดวงสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสนั้น จะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่มาจากความประมาทเป็นเหตุ มีได้ตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กๆ จนไปถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆ ที่ถึงขั้นอาจต้องผ่าตัดหรือเข้าโรงพยาบาล ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลาย ดูแลสุขภาพให้ดี ใช้ชีวิตอย่างมีสติ เดินทางไปไหนมาไหนอย่าประมาท ขอให้คิดถึงความปลอดภัยไว้ก่อน ขอให้สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหน ขอให้เดินทางปลอดภัย โดยสวัสดิภาพ ดวงสุขภาพผ่านไป มาดูดวงชะตาทางด้านความรักกันบ้าง ว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น จะมีดวงความรักเป็นอย่างไร ดวงชะตาความรักนั้นต้องบอกว่าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้น เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี ช่วงนี้ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ เรียกได้ว่ามีความรักความสัมพันธ์ร่วมกันกับท่านอย่างโรแมนติก มีประสบการณ์ดีๆร่วมกัน เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าเป็นกำไรชีวิตก็ว่าได้ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่ เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว ใครที่คบหาดูใจกันมานาน มีเกณฑ์จะมีข่าวดี หรือใครที่แต่งงานกันอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์จะมีข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรมีธิดาได้ด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักมีความอบอุ่นใจ สุขกายสุขใจ ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคง อาจจะมีเรื่องเงินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้อง support อีกฝ่ายนั้น แต่ก็ไม่เป็นปัญหากระทบความสัมพันธ์แต่อย่างใด เรื่องความรักถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักเดินหน้าไปด้วยดี ส่วนคนโสดต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักนั้นจะได้สละโสดได้พบคนที่รอคอย ได้เจอคู่แท้ ได้เจอคนที่รอคอยมานาน และจะได้เป็นคนที่มอบความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้ท่านนั้นรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่นใจ คนเกิดวันพฤหัสทั้งหลาย การพยากรณ์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง